สำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเป็นอาชีพ หรือว่าเถ้าแก่ใหม่โดยทั่วไปนี่นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดอันดับแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือ ธุรกิจคืออะไรคำว่าธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นคำ ง่ายๆนะฮะพูดมาทุกคนอาจจะคิดว่าเข้าใจ แต่ว่าในเนื้อหาแท้ๆของมันซึ่งเราจะมาเรียนรู้ต่อไปเนี่ย คำว่าธุรกิจเนี่ยมันจะมีความหมายที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรนะ ดังนั้นผู้ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ผู้ที่อยากจะก้าวเข้ามาสู่อาชีพของการเป็นผู้ประกอบการก็ควรจะเข้าใจความหมายของคำว่าธุรกิจให้ลึกซึ้ง แบบที่ผมเรียนนะฮะว่าคำว่าธุรกิจเนี่ยทุกคนอาจจะ เข้าใจแต่ถ้าเราจะลองไปถามคนหลายๆคนดูเนี่ยในชีวิตประจำวันทั่วไป เราอาจจะได้คำตอบ ของคำว่าธุรกิจคืออะไร ในรูปแบบต่างๆหลายหลาก แม้บางบางครั้งเราก็อาจจะแปลกใจกับคำตอบที่ได้รับแต่อย่างไรก็ตาม ความเข้าใจที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจเนี่ย เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนดูว่านะฮะคำว่าธุรกิจเนี่ย คืออะไรนะผมขอเน้นย้ำว่า ธุรกิจ จะหมายถึงวงจรการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะขอเน้นคำว่าวงจรนะครับ วงจรหมายความว่ามันมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าวงจรที่หมายถึงการทำธุรกิจเนี่ย จะเริ่มจากอะไรนะฮะจุดแรกของวงจรธุรกิจนะ ผมอยากจะเริ่มจากการ ที่เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะก่อนที่เราจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราควรจะต้อง มีความคิดก่อนว่าเราอยากจะทำธุรกิจอย่างนี้อาจจะเป็นธุรกิจการผลิตธุรกิจบริการหรือธุรกิจค้าปลีกทั่วไปนะเราจะต้องมีความคิดก่อน มีแนวคิดธุรกิจว่าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรและแน่นอนนะครับว่าแนวคิดธุรกิจเนี่ย มันก็อาจจะมีได้หลายๆอย่างความคิดความฝันของแต่ละคนเนี่ยก็ก็ไม่จำเป็นต้องมีอย่างเดียว เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราเรามีแนวคิดธุรกิจหลายอย่างขึ้นมา เราต้องตัดสินใจเลือกนะเพราะฉะนั้นวงจรการดำเนินธุรกิจเนี่ยจะเริ่มต้นจากการ เลือกธุรกิจที่เราสนใจที่ที่จะประกอบเป็นอาชีพพอหลังจากจากที่เราตกลงใจเลือกธุรกิจได้แล้วขั้นตอนต่อไปนะฮะในวงจร ก็คือเราจะต้องประมาณการเงินลงทุนนะเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้เงินลงทุนในการทำธุรกิจนั้นจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ คำถามต่อไปก็เกิดขึ้นนะเงินลงทุนเนี่ยจะมาจากที่ไหนได้บ้าง นะคำตอบก็คือ เงินลงทุนก็จะเป็น จะมีแหล่งที่มาได้สองทางนะอันดับแรกก็คือเงินจากตัวผู้ประกอบการเองที่เราเรียกว่าเป็นเงินทุนนะส่วนที่สองเงินที่จะมาใช้ลงทุนในทางธุรกิจโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะได้มาจากสิ่งที่เรียกว่าเงินกู้นะเงินกู้หรือสินเชื่อหรืออะไรก็ตามที่หมายความว่าเราจะต้องไปขอหยิบยืมคนอื่นเข้ามานะ ความแตกต่างระหว่างเงินทุนกับเงินกู้ก็คือเงินทุนเป็นเงินที่เจ้าของต้องนำมาลงทุนในธุรกิจเงินของเจ้าของอาจจะเป็นเงินที่ เก็บออมไว้นะต้องไปควักกระปุกทุบกระปุกออมสินมาเพื่อจะมาลงทุนในการทำธุรกิจนะ เงินกู้ ต้องไปหยิบยืมคนอื่นเข้ามานะ ถ้าเราต้องการไปหยิบยืมเงินของคนอื่นเข้ามาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะอันดับแรกเราก็จะต้อง เสียดอกเบี้ยให้กับเจ้าของเงินกู้ใช่ไหมครับดอกเบี้ยก็คือ ผลตอบแทนหรือว่าเป็นค่าต้นทุนที่เราจะต้องหาเงินมาจากบุคคลอื่นถ้าเป็นเงินที่เราออมมาก็อาจจะไม่มีต้นทุนส่วนนี้แต่อาจจะมีต้นทุนการเสียโอกาสอย่างอื่นซึ่งต่อไปที่เราจะเรียนรู้เรื่องการประกอบการเนี่ยเราเราจำเป็นที่จะต้องมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินลงทุนนะ ความสนใจเรื่องเงินลงทุนเนี่ยอาจจะมีมีอยู่สองแนวทาง นะก็คือว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการลงทุนเริ่มต้นธุรกิจนะอันดับแรกอันดับสองเราจะเอาเงินลงทุนเหล่านี้ ไปทำอะไรนะเพราะฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้ เราจะต้องเข้าใจว่าเงินลงทุนที่จะมาใช้สร้างธุรกิจเนี่ยมาได้จากสองแหล่งนะเงินทุนคือเงินส่วนของเจ้าของ เงินกู้คือเงินต้องไปหยิบยืมเข้ามาบางคนเรียกว่าเงินกู้กับเงินกู้นะสองอย่างจำง่ายๆ ความแตกต่างเงินทุนสมมุติว่าธุรกิจเราทำไป เกิดประสบปัญหาไปไม่รอดนะ เจ้าของนำเงินมาลงทุนเงินส่วนนั้นก็จะ ขาดทุน ขาดทุนก็หมายถึงว่าเงินที่เราอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาตั้งนานเนี่ยเอามาลงทุนทำธุรกิจมันก็จะสูญหายไป นะขาดทุนเสียทุนไปแต่สำหรับถ้าเป็นเงินกู้ ถึงแม้ว่าธุรกิจจะไม่ประสบความสำเร็จ เกิดการขาดทุนนะฮะแต่ว่าในส่วนของเงินกู้เนี่ยโปรดระลึกไว้เสมอนะฮะนอกจากที่เราจะต้องเสียดอกเบี้ยเป็นประจำเป็นผลตอบแทนให้ผู้ที่ ให้เรากู้ยืมเงินมาเนี่ย เรายังจะต้องมีภาระที่จะคืนเงินต้น นะเพราะฉะนั้น นักศึกษาก็คงจะ ได้เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับว่า เงินที่เราจะนำมาลงทุนเนี่ยควรจะเป็นเงินทุนให้มากหน่อยดี หรือเงินกู้ให้กู้เยอะๆเข้าไว้นะคำตอบอันนี้เราคงจะได้ เรียนรู้และรับทราบต่อไปเมื่อเรา ศึกษาในชุดวิชาอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดวิชาการเงินนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีพอสมควร จดไว้เลยนะครับ ว่า ถ้าเราจะลงทุนทำธุรกิจเราควรจะใช้เงินทุนเงินส่วนตัวของเราเท่าไหร่เงินกู้เท่าไหร่ถึงจะดีนะเงินทุนนอกจากเป็นเงินของตัวเราเองแล้วอาจจะเป็นเงินที่เรา หามาจาก หุ้นส่วนนะฮะมีญาติโกโหติกาเพื่อนพ้องน้องพี่ ญาติสนิทมิตรสหายชวนมาลงทุนด้วย แต่อย่าลืมนะฮะหุ้นส่วนที่มาลงทุนถือว่าเป็นเจ้าของเงินทุนถ้าธุรกิจ ไปไม่รอดขาดทุน หุ้นส่วนเหล่านั้นก็จะต้องขาดทุนด้วยก็คือเงินที่ลงทุนไม่ได้กลับคืนไปนะเงินลงทุนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือเงินกู้ที่เราพูดกันเนี่ยนะฮะ เอามาทำอะไรนะนี่ก็คือวงจรขั้นต่อไปของการดำเนินธุรกิจ เงินที่ใช้ลงทุนทั้งหมดเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเราจะไปลงทุนในการซื้อทรัพย์สินเพื่อมาประกอบ หากินของเรานะผมเรียกว่าไปซื้อเครื่องมือหากินก็แล้วกันนะ ส่วนที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยหมายความว่าพอเราไปลงทุนซื้อมาแล้ว เช่นเครื่องจักร นะอาคารที่ดินมันก็จะอยู่กับธุรกิจไปเป็นเวลายาวนานนะอันนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนของทรัพย์สิน หรือสินทรัพย์นะแล้วแต่ใครจะเรียกนะความหมายเหมือนกันหมายความว่าเป็นส่วนที่เรานำเงินลงทุนไป จับจ่ายใช้สอยซื้อมาเพื่อการประกอบอาชีพเป็นเครื่องมือหากินของเรานะอีกส่วนหนึ่งของเงินทุนเนี่ยเราจะกันไว้เป็นส่วนที่เรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนนะชื่อมันบอกว่ามันหมุนเวียนนะมันหมุนเวียนอย่างไรเงินทุนส่วนนี้เราก็จะเก็บไปใช้เกี่ยวกับการซื้อวัตถุดิบยกตัวอย่างวัตถุดิบพอเราซื้อวัตถุดิบมาผลิตวัตถุดิบมันก็จะหมดไปเราก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มนะนี่เขาเขาเรียกว่ามันหมุนเวียนนะจะเป็นค่าวัตถุดิบ ค่าแรงงานนะค่าโสหุ้ยในการผลิตค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆที่ใช้ไปแล้วต้องซื้อทุกเดือนต้องจ่ายทุกเดือนต้องจ่ายทุกครั้งเป็นรอบอันนี้เรียกว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนเงินทุนหมุนเวียนอาจจะรวมไปถึงเงินสำรองนะเงินทุนสำรองสำรอง เพื่อไม่ให้เงินขาดมืออย่าลืมนะว่าเงินเป็นส่วนสำคัญในการทำธุรกิจเป็นเส้นเลือดใหญ่นะถ้าไม่มีเส้นเลือดหล่อเลี้ยงธุรกิจหยุดชะงักเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องการเงินทุนหมุนเวียนส่วนหนึ่งมาใช้เพื่อกิจกรรมนี้ทั้งเงินที่จะไปลงทุนซื้อเครื่องมือหากินหรือทรัพย์สินหรือสินทรัพย์นะกับเงินที่ต้องกันไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงธุรกิจนะเราเรียกว่า ทั้งสองส่วนนี้จะต้องมาจากเงินลงทุน นะพอเราได้เงินลงทุนเราไปซื้อทรัพย์สินถาวรไปซื้อเครื่องมือหากิน มีเงินทุนหมุนเวียนไปซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะมาผลิตมาใช้บริการ เราทำไปเพื่อทำไมนะ เราก็ทำไปเพื่อการ ผลิต สินค้า ใช่ไหมหรือสร้างบริการขึ้นมา สินค้าหรือบริการที่เราผลิตขึ้นมาได้เอาไปทำอะไรครับแน่นอนก็เอาไปขายสิครับใช่ไหมเอาไปขาย หลังจากกิจกรรมในการขายสมมุติเราขายสินค้าได้แล้วเราจะได้อะไรขึ้นมาตอบแทนนะคำตอบก็คือเราก็จะได้เงินหรือรายได้จากการขายสินค้านั้นนะฮะสมมุติว่าเราขายเป็นเงินสดนะเราก็จะได้เงินค่าสินค้ากลับมาเป็นเงินสด แต่ถ้าสมมุติว่าเราขายเป็นเงินเชื่อนะสินค้าไปแล้วนะครับเงินยังไม่ได้มาเลยเพราะฉะนั้นในวงจรที่เราค้าขายหรือว่าทำธุรกิจแบบเงินเชื่อเนี่ยเราจะต้องการเงินทุนหมุนเวียนไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะเพราะว่าอะไรนะก็ ก็คือเหมือนกับเมื่อกี้ที่บอกสินค้าไปแล้วนะต้นทุนที่เราใช้ผลิตสินค้าไปอยู่ในมือลูกค้าแล้วแต่เงินยังไม่มาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเงินส่วนหนึ่งมารองรับ จนกว่าลูกค้าจะนำเงินส่วนนั้นมาชดใช้เราอันนี้เป็นวงจรของธุรกิจที่ ขายด้วยเงินเชื่อนะ ทั้งเงินสดและเงินเชื่อที่ขายได้เนี่ย ในทางธุรกิจเราก็จะถือว่ากิจการ มีรายได้ขึ้นมานะรายได้ของกิจการ เมื่อเอามาหักออกด้วยต้นทุนสินค้านะฮะ หักออกด้วยต้นทุนการบริหารจัดการนะ หักออกด้วยค่าเสื่อมราคาค่าเสื่อมราคานี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะถ้าตอนนี้ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจจดไว้อีกเหมือนกันนะครับท่านจะต้องทำทำความเข้าใจกับเรื่องค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคานี่ ยกตัวอย่างให้ท่านเข้าใจง่ายๆก่อนนะสมมุติว่าเราไปซื้อสินทรัพย์มา ยกตัวอย่างรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวคันหนึ่งราคา ห้าพัน บาทนะฮะ พอเราไปซื้อมาจ่ายเงินไป ห้าพัน บาทเข็นรถเข็นกลับบ้านนะฮะ พรุ่งนี้จะเปิดร้านแล้วขายก๋วยเตี๋ยว ปรากฏว่าวันแรกขายไม่ได้ นะเกิดถอดใจ มะรืนนี้อยากจะเอารถเข็นที่ซื้อมาราคา ห้าพัน บาทเนี่ยไปขาย ต่อท่านคิดว่าท่านจะขายได้ ห้าพัน บาทไหมครับ คำตอบคือไม่นะฮะ รถเข็นคันราคาคัน ห้าพัน บาทที่เพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเนี่ยเผลอๆยังไม่ทันใช้เลยถ้าจะไปขายต่ออาจจะได้สัก สี่พันห้าร้อย สี่พันแปดร้อย นะราคาที่หายไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นค่าเสื่อมราคาเนื่องจากทรัพย์สินถูกใช้ นะเพราะฉะนั้นเรื่องค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันจะเป็นเป็น เป็นหลักการนะฮะเป็นหลักการทางการบัญชีเพื่อที่จะทำให้เราคำนวณค่าใช้จ่ายได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะฮะ ท่านที่ยังไม่เข้าใจท่านจะต้องเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับค่าเสื่อมราคา ใน ชุดวิชาต่อๆไปนะฮะท่านยังไม่เข้าใจจดไว้เลยนะครับต้องหาความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้ถ้าท่านต้องการเป็นผู้ประกอบการที่ ประประสบความสำเร็จนะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะต้องหักนะฮะยกยกเว้นค่านอกจากค่าเสื่อมราคา ท่านจะต้องจ่ายดอกเบี้ยถ้าสมมุติมีการกู้เงินมานะฮะ การค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งของธุรกิจนะครับ ท่านอาจจะต้องจ่ายภาษีนะภาษีถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้แก่รัฐบาล ในฐานะที่เรา ใช้ ประโยชน์จากแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนนะเราต้องจ่ายกลับคืนไปในรูปของภาษีนะอันนี้ขอเรียนให้ทุกท่านทราบเลยนะครับในการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยถือว่าภาระการจ่ายภาษีเป็นหน้าที่พลเมืองที่ดีอย่างหนึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการที่ดีอย่างหนึ่งนะที่จะต้องจ่ายคืนไปให้กับรัฐรัฐก็จะได้นำภาษีที่เราจ่ายเนี่ยกลับมาทนุบำรุงบ้านเมืองเสริมบรรยากาศของการทำธุรกิจของเราต่อไปนะรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเช่นค่าต้นทุนบริหารค่าต้นทุนสินค้าค่าเสื่อมดอกเบี้ยภาษีเราก็จะได้ สิ่งที่เรียกว่ากำไรสุทธิจากการทำธุรกิจนะกำไรทุกคนมุ่งหวังไปที่กำไรนะ ถ้าธุรกิจทำกำไรได้มาจะเกิดอะไรขึ้นนะกำไรจะเอาไปทำอะไรนะ กำไรที่ได้มาก็อย่างน้อยต้องแบ่งเป็นสามส่วนนะถ้าสมมติว่าท่านใช้เงินกู้ในการทำธุรกิจมีข้อแนะนำว่ากำไรส่วนแรกเนี่ยควรที่จะเอาไป คืนเงินกู้ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปคืนเงินกู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือดอกเบี้ยเราก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆดอกเบี้ยลดลงเรื่อยๆก็หมายความว่าต้นทุน ในการทำธุรกิจลดลง ต้นทุนในการทำธุรกิจหรือค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจนะฮะน้อยลงรายได้เท่าเดิมกำไรก็จะมากขึ้นมันก็จะงอกเงย ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นกำไรส่วนแรกที่ได้ข้อแนะนำก็คือควรจะเอาไปลดภาระเงินกู้นะถ้ายังมีกำไรอยู่อีกหลังจากเอาไปลดภาระเงินกู้แล้วส่วนที่สองนะข้อแนะนำก็คือเราควรจะสำรองไว้เพื่อการ ลงทุนกิจการนะสำรองไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนที่จะใช้ในกิจการสำรองเพื่อที่จะมีเงิน มากพอที่จะขยายกิจการต่อไปนะ กำไรสุทธิถ้ายังเหลืออีกนะ อันนี้ก็จะถึงจุดที่ว่ากำไรสุทธิเนี่ย กิจการสามารถนำมาจ่ายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเงินปันผลเงินปันผลนี่ก็คือผลตอบแทนที่ผู้เป็นเจ้าของเงินทุนจะได้รับนะอย่าลืมนะกลับมาวงจรแรกเงินทุนหรือเงินกู้เนี่ย ผลตอบแทนที่จะได้รับก็จะได้รับกลับมาในรูปของเงินปันผลซึ่งจะได้มาจากกำไรของกิจการถ้ากิจการไหนทำธุรกิจไปยังไม่ไม่ได้มีกำไรนะฮะ ผู้ลงทุนหุ้นส่วนนะก็ยังจะไม่ไม่มีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนนะ กิจการจะต้องมีกำไรเสียก่อนถึงจะได้รับ เงินปันผลตอบแทนนะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่ากำไรสุทธิเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนแล้ว สมมุติว่า เราเริ่มมีกำไรสุทธิ เริ่มมีวงจรเงินไหลมาท่านจะเห็นว่าส่วนที่หายไปจากวงจรเนี้ย ก็คือ ส่วนที่เป็นเงินลงทุนนะแสดงว่าถ้าสมมุติว่ากิจการมีกำไรทำธุรกิจมีกำไรขึ้นมาเราก็ต้องหาเงินมาลงทุนอีกแล้วเราก็ใช้กำไรที่ได้เนี่ยให้มาหมุนเวียนเข้าไปในวงจรเดิมนะไอ้บล็อกที่เป็นกำไรไอ้บล็อกที่เป็นเงินลงทุน ก็จะหายไป นะสมมุติว่าเราสามารถใช้กำไร นะให้ ไปชำระหนี้จนหมด นะท่านก็จะเห็นว่าวงจรกำไรที่จะต้อง แบ่งจ่ายไปให้กับ เจ้าของเงินกู้ก็จะถูกตัดไปจากวงจรนี้ก็ยังจะเหลืออีกสองช่องทางนะกำไรสุทธิก็ไปสำรองเพื่อการลงทุนหรือขยายกิจการหรือนำมาจ่ายปันผลให้แก่ เจ้าของกิจการ นะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นวงจรที่ ผู้ประกอบการทุกคน แสวงหานะท่านจะเห็นว่าอะไรถ้ากลับมาดูนะในวงจรนี้จะเห็นว่า วงจรมันก็จะทำงานของมันเรื่อยไปเดินเดินเรื่อยไปมันจะมีจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ที่ช่องจ่ายปันผล เห็นไหมฮะก็แสดงว่า ธุรกิจของเราที่เราสร้างขึ้นมาจนถึงจุดที่มีกำไร หนี้สินชดใช้ไปหมดนะ มีส่วนหนึ่งสำรองเพื่อขยายกิจการต่อไปเรื่อยๆวงจรนี้มันก็จะหมุนหมุนหมุนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจ่ายปันผลเห็นไหมตรงช่องจ่ายปันผลเนี่ย มันเป็นจุดสิ้นสุด มันกลายเป็นเครื่องมือ ปั๊มเงิน นะเครื่องมือปั๊มกำไรเครื่องมือปั๊มผลตอบแทนให้กับเจ้าของธุรกิจนะถึงจุดนี้ท่านเจ้าของธุรกิจท่านผู้ประกอบการก็อาจจะไป พักผ่อนอยู่ที่ต่างประเทศสักแปดเดือนนะวงจรนี้มันก็จะทำงานอยู่เรื่อยๆที่บ้านท่านเนี่ยปั๊มเงินปันผลมาให้ท่านเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเห็นว่า มันเป็นจุดที่ ผู้ประกอบการทุกคนปรารถนาที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองให้มาได้ถึงจุดจุดนี้ นะ เรากลับมาดูวงจรทั้งหมดที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะจะเห็นว่า แบบที่ผม เอ่อเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนแรกนะคำว่าธุรกิจเนี่ยมันก็จะหมายถึง กิจกรรมต่างๆนะกิจกรรมต่างๆก็แสดงให้ดูที่เห็นไปในในแต่ละช่องแต่ละบล็อกที่เห็นเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ย มันก็จะมีการ สัมพันธ์กัน นะฮะ ข้อสังเกตในกิจในในบล็อกของกิจกรรม อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในแต่ละบล็อกของกิจกรรมทางธุรกิจพวกนี้ เรานอกจากจะใช้คำอธิบายเป็นคำพูดแล้ว ในทุกบล็อกมันจะมีมูลค่าของมันเป็นตัวเงินนะในแต่ละบล็อกก็จะเป็นบาทนะ ต้องใช้เงินลงทุนกี่บาท มาจากเงินกู้กี่บาท มาจากเงินทุนกี่บาท ไปซื้อทรัพย์สินอะไรบ้าง กี่บาท การเป็นเงินทุนหมุนเวียนกี่บาท นะขายสินค้าได้กี่บาทเป็นเงินสดกี่บาทเงินเชื่อกี่บาทเกิดรายได้กี่บาท มีต้นทุนสินค้ากี่บาทต้นทุนบริการกี่บาทนะดอกเบี้ยภาษีกี่บาทได้กำไรสุทธิกี่บาทจะเห็นว่าทุกช่องเนี่ยมันจะแทนได้ด้วยจำนวนเงินเป็นบาททั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นนอกจากการเข้าใจความหมายของ ธุรกิจในแง่ของ การเป็นกิจกรรมแต่ละส่วนแต่ละส่วนมาต่อเนื่องกันนะเราจะเห็นว่าถ้าเมื่อเมื่อเรามองมองภาพรวมแล้วไอ้บล็อกที่เป็นเกี่ยวกับเงินกู้เงินทุนการจ่ายปันผลการสำรองเงินนะฮะเงินทุนหมุนเวียนควรจะเป็นเท่าไหร่เราจะเรียกบล็อกนี้ว่าเป็นกิจกรรมทางการเงินนะ ส่วนบล็อกที่ เป็นทรัพย์สินนะเครื่องมือหากินเงินทุนหมุนเวียนวัตถุดิบแรงงานเพื่อนำไปผลิตสินค้านะนำเงินทุนเปลี่ยนให้เป็นสินค้าในบล็อกนี้เราจะเรียกว่าเป็นกิจกรรมการผลิต นะการนำสินค้าที่ผลิตได้ไปขายเพื่อสร้างรายได้ขึ้นมาเราก็จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมการตลาด นะ การที่เราจะคำนวณกำไรสุทธินะฮะ รู้ว่ามีรายได้เท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บล็อกนี้ก็จะเป็นกลุ่มของงานการบัญชีนะเราจะเห็นว่าจะมีกลุ่มพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ตรงกลาง เราเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นนอกจากเราจะมองธุรกิจให้เป็นบล็อกบล็อกเป็นขั้นตอนเป็นกิจกรรมที่เชื่อมต่อกันไปแล้วเนี่ยเราสามารถแบ่งกลุ่มใหญ่ให้เป็น เนื้องานนะฮะ ได้อีกหลายๆอย่างในกลุ่มของกิจกรรมเหล่านี้นะ ในธุรกิจขนาดใหญ่ทุกท่านคงจะทราบนะฮะในบริษัทขนาดใหญ่ก็จะต้องมีฝ่ายการเงิน มีโรงงานมีฝ่ายการผลิตมีฝ่ายการตลาดมีฝ่ายบัญชีแล้วก็มีฝ่ายบริหารจัดการอันนี้เป็นโครงสร้างของธุรกิจขนาดใหญ่ในธุรกิจขนาดย่อมหรือ SME เนี่ย ถึงแม้ เราจะมีขนาดเล็กนะฮะบางครั้งเอ่อเราไม่สามารถแบ่งงานออกมาให้เป็น แผนกแผนกมีคนรับผิดชอบโดยเฉพาะได้เนื่องจากข้อจำกัดของขนาดที่เล็กนะแต่อย่างไรก็ตาม งานพวกนี้นะกิจกรรมต่างๆทางธุรกิจเหล่านี้หนีไม่พ้นไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจหมื่นล้านหรือท่านจะทำธุรกิจ สองแสน บาทนะ กิจกรรมพวกนี้มันจะคงอยู่เรื่อยสำหรับธุรกิจขนาดย่อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีเจ้าของคนเดียวในการทำธุรกิจส่วนเริ่มแรกนะ ธุรกิจขนาดเล็กเริ่มแรกส่วนใหญ่ก็จะบริหารจัดการด้วยเถ้าแก่ตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นเถ้าแก่อาจจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินผู้จัดการฝ่ายการผลิตผู้จัดการฝ่ายการตลาดผู้จัดการบัญชีผู้จัดการฝ่ายบริหารจัดการรวบยอดทั้งหมดเลยนะฮะ ดังนั้น การเข้าใจวงจรการดำเนินธุรกิจนะจึงมีความสำคัญมากเพราะว่า ท่านจะหนีมันไปไม่พ้น นะ ถ้าสมมุติว่าเราจะกลับมาดูวงจรทั้งหมดต่างๆเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะฮะ นะ ก็อยากจะขอย้ำให้ ท่านนักศึกษาผู้เรียนหรือว่าท่านที่เป็นเจ้าของ กิจการเป็นผู้ประกอบการหรือท่านที่อยากเป็น ผู้ประกอบการใหม่ให้เข้าใจคำว่าธุรกิจนะโดยการมองธุรกิจเป็นวงจรของกิจกรรมต่างๆที่สำคัญนะ ท่านจำได้นะฮะเมื่อกี้เราไปสัมภาษณ์บุคคลต่างๆนะคำว่าธุรกิจเนี่ยอาจจะมีความหมายต่างๆนานาแต่ตั้งนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะฮะ ท่านควรจะต้องมีความเข้าใจคำว่าธุรกิจ และหลังจากที่ท่านเข้าใจคำว่าธุรกิจเป็นวงจรอย่างไร นะการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของท่านก็จะเริ่มได้อย่างถูกต้องมั่นคงและแข็งแรงในอนาคต